80 บาท ครับผมราคา80 บาทครับเชียร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เชฟขี้กะตืกนะครับ80 บาท ครับ
ขมอ่อนเปรี้ยวนิดน้ำถ้วยครึ่ง
น้ำ ขม น้ำถ้วยครึ่งขมอ่อนเปรี้ยวนิด2 ช้อนครึ่งเผ็ด2 ช้อนครึ่ง เผ็ด2 ช้อนครึ่งดิ2 ช้อนครึ่ง1 ช้อนแล้วก็อีกครึ่งโอเคเปรี้ยวนิดนึงก็ฉีดล่าง โอเคขมนิดเดียว1 หยด อันนั้นขมอ่อนแล้ว2 หยดนะ
แต่ขมอ่อนเปรี้ยวนิดนะ
ขมอ่อนเปรี้ยวนิดถูกต้องลง ประมาณ2 ช้อนโต๊ะโอเคน้ำข้น น้ำข้นใส่ประมาณเท่าไหร่ช้อนครึ่ง ครับผมแล้วก็ข้าวคั่ว จัดไป หอม ครับผมตอนนี้เชฟขี้กะตืกลุยแล้วน้ำถ้วยครึ่งนะครับผม อันนี้เราจะปรุงน้ำกับปรุงเครื่องปรุงให้มัน balance กันนะครับกับน้ำซุปใส่เลย ครับผม ครับคนให้เข้ากันในมุมมันละลาย โอเคครับสวัสดีจ้าน้องลาครับผมแบบนี้เลยชิมได้
ชิมชิมไหมครับขมอ่อนเปรี้ยวนิดน้ำข้นครับ
ครับ สุดยอดครับผม